ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาวางกับดักจิ้งหรีดกันนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับ ฝา เอ็ม ร้อยนะครับ วัสดุเหลือใช้กับท่อ พี วี ซี นะครับ โดยมากก็จะใช้นะครับหกหุ่นนะครับนี่ครับพร้อมแล้วนะครับ ไปวางกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูจิ้งหรีดนะครับ เยอะมากครับเพื่อน นี่นะครับ เฉพาะบริเวณนี้นะครับ เกือบสิบตัวนะครับ นี่ครับ ติดติดกันเลยครับเพื่อน นี่ครับ ครับ ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับเราขุดไม่ได้นะครับเราก็จะใส่นะครับกับดักนะครับ นะครับ เปิดรูก่อนนะครับ นี่เลยครับกับดักจิ้งหรีดนะครับ เอาตรง เอาตรงที่มีลวดนะครับหงายขึ้นนะครับใส่เฉียงเฉียงแบบนี้นะครับ นะครับ จบแล้วครับแค่นี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อนะครับ เยอะแยะเลยครับเพื่อน <coughs> นี่หนึ่งรู นี่นะครับเอาหงายขึ้นนะครับหงายขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวลวดก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เฉียงเฉียงหน่อย โอเคครับ เยอะมากครับเพื่อนๆเปิดพอแค่ให้เห็นรูนะครับ นี่ครับ ติดติดกันเลย นี่นะครับ ใครที่ไม่อยากขุดนะครับก็ทำแบบนี้ได้นะครับเพื่อนนี่ครับ ต้องเอา หงายขึ้นนะครับ เฉียงๆครับ โอเคครับ เยอะแยะเยอะแยะมากมาย ครับวัสดุเหลือใช้นะครับ ไปต่อครับ ทางนี้จะเยอะครับ นี่นะครับเป็นสวนลำไยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีจิ้งหรีดเยอะมากครับ นี่ใกล้ๆกันนี่ สวัสดีครับเพื่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านที่รอลุ้นนะครับกับดักจิ้งหรีดของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูอุปกรณ์ใส่กันนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ นี่เลยครับขวดพลาสติกนะครับ ขวดพลาสติกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับใส่ง่ายนะครับ ทำง่ายนะครับ ก็จะเอาใบไม้นะครับ ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ อย่างนี้เลยครับเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับขวดพลาสติกนะครับ เอาใบไม้ใส่ข้างในนะครับ ที่ใส่จิ้งหรีดนะครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับใส่ง่ายครับไม่ออกแน่นอนครับ เพื่อน ไปดูกันเลยครับ อันแรกนะครับเพื่อน ไปดูกันนะครับ โอ้อันแรกไม่เข้าครับเพื่อน ไม่เข้านะครับ ไปดูอันที่สองกันครับ ดูอันที่สอง เข้าหรือเปล่า โอ้เห็นแล้วครับตัว อยู่ข้างในครับเพื่อน เปิดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้ละหนึ่งตัวครับเพื่อนนี่ใส่ง่ายนะครับเพื่อน กดเลยครับปึ๊บ นี่ครับไม่ออกแน่นอนครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง ไปดูอันที่สองครับเพื่อนๆ เข้าหรือเปล่า โอ้อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน เข้าแล้วครับ นี่ นี่ครับโอ้ กระโดดกระโดดกระโดดปึ๊บ นี่ตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อน นี่นะครับใส่ง่ายครับ ที่สองเสร็จไปนะครับ ตัวที่สามครับ อ่าเข้าแล้ว นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆแล้วครับ สามอันผ่านไป ไปดูอันที่สี่กันครับ มีขุยด้วย เอาอยู่ครับอยู่ โอ้ นี่ครับเพื่อนๆ สุดยอดครับ ไว้นี่ก่อน ตรงไหนอีก ตรงนี้ครับ ตัวนี้ไม่มีครับ ตัวไหนอีก ดูตัวนี้ก่อน โอ้ติดแล้วครับเพื่อนๆได้แล้ว โอ้ กระโดดไปไหน นี่ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ ได้แล้วครับเพื่อน นี่ครับใส่สองที่ก็ได้สองตัว โอ้ตัวเมียครับเพื่อนๆ ไข่เป้งเลยครับ สุดยอดครับ ครับเดี๋ยวไปสรุปผลกันเลยครับเพื่อน เดี๋ยวมีอีกเยอะนะครับ นี่นะครับก็สรุปผลงานนะครับการใส่กับดักจิ้งหรีดวันนี้นะครับเพื่อน หกสิบถึงเจ็ดสิบตัวนะครับเพื่อน